สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถเป็นคลิปที่2นะครับของวันนี้นะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อนะครับของ New Honda CRV 75 นะครับเป็นลายเต่าทองนะครับที่เขาเรียกกันนะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้ออีกหนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมนะมีอยู่ช่วงหนึ่งคือล้อตัวนี้ผมขายหมดเกลี้ยงเลย นะครับแล้วก็คือลูกค้ามาเปลี่ยนไปใส่หมดเลยนะครับตอนนี้มีล้อเข้ามาใหม่นะครับไม่ต้องรอแล้วนะครับก็คือของมีเลยนะครับตัวนี้เป็นสเปค 5 รูนะครับมาตรฐานของรถ Honda นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะใส่ได้กับรถ Honda Accord Civic CRV HRV Stream Step Wagon ได้หมด นะครับลูกค้าท่านใดสนใจมาหาไปใส่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่ นะครับชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นขอบ 18 นะครับกว้าง 7 นิ้วครึ่งนะครับ offset อยู่ที่ 45 นะครับ offset อยู่ที่ 45 นะครับสวยงามนะครับล้อตัวนี้นะครับให้ดูก่อนเลย นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับใช้รถ Honda CRV นะครับเป็นขอบ 17 ตัวรอง นะครับถึงเวลาเปลี่ยนยางอยากขยับ นะครับมาใส่ขอบ 18 ดูให้รถมันดูสวยขึ้นเปลี่ยนอารมณ์บ้างก็มาเอาตัวนี้ไปใส่ได้ นะครับใส่ได้กับรถหลายรุ่นนะครับ Honda 5 รูได้หมดทุกคัน สนใจสอบถามมาได้นะยกชุดราคาไม่แพง นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม 2 บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ